เยอะค่ะ
ตัวนี้ใหม่มาก
นะน่าจะแบบเกือบเกือบ500เลยนี่โอ้โหป้ายสวยมาก
งานคะผ้ายืดแบบหลายๆแบบนะคะ
500น่าจะถึงแล้วใช่ไหม
ใช่โอ้ยนี่แชมเปี้ยนมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ผ้าดีมากตัวนี้นะ
เนี่ย
ใช
คะ
แชมเปี้ยน่จ้า
ผ้า
โห
ยืดบาง
นี่
แบรนด์หลายตัวอยู่นะแบรนด์หลายตัวมากเลยนะคะอันนี้นะ
แชมเปี้ยนรัวๆ
แบรนด์ออกอยู่นะคะออกเยอะอยู่นะ
ลูกค้าลองเอาไปเปิดดูก่อนนะคะสำหรับสินค้ารายการนี้นะ
ทอมมี่
โอ้
FJ9 แชมเปี้ยนทอมมี่
อันนี้ทอมมี่
นี่ซูเปอร์ไดนะแล้วก็มีเป็นเฮอร์เนสนะคะ
ยูนิโคล
แก๊ป
Uniqlo มี Gap ด้วยนะคะตัวนี้น้ำหนัก100กิโลนะคะจำนวนตัวแบบจุใจเลยเสื้อขาวเนี่ยค่ะลูกค้าสามารถ
ด้วย นะมี
จุกจุก
ทำได้หลายแบบนะเอาไปคัดขายเอาไปคัด
ยูนิโคลอีกแล้ว
DIY ขายเป็นขาวล้วนงานเทศกาลนะคะเอาไปพิมพ์ลายใหม่ก็ได้นะคะต้นทุนตัวนี้ต้นทุนน้อยนะแต่ว่าสามารถเอาไปทำกำไรได้เยอะเลย
แต่มันจะอยู่ตรงเอว
เอาไปดัดแปลงได้เยอะเลย
นะคะ ใช่แล้วตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าหายากนะเสื้อขาวเก็บยากหายากนะคะลูกค้ากว่าจะได้
ถูกต้อง
เบอร์โปโล
100กิโลนี่โปโรก็มา
นี่ แล้วก็ Uniqlo จ้านี
แบรนด์ออก่ปังๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ออกปังๆเลยนะ เหมาะมากๆสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังหางานเสื้อยืดขาวอยู่นะ
หยิบไม่ลดเลยอ่ะดู
หยิบไปหยิบมาไม่ลดเลยสักนิดหนึ่ง
ข้างหน้ากองเบอร์เริ่มแล้ว
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ครึ่งกระสอบเลย
ตรงนี้ยังไม่ไปไหน
อัดมาแน่นๆเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วด้วยนะคะตัวนี้หนึ่งรอบนะคะสินค้าส่งตรงจากโรงงานต่างประเทศเลยเนาะ ใครสนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะสินค้าตอนนี้มีพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าสำหรับงาน
ติดแขนยาว
เชิ้ตขาวลูกค้าที่ถามหาว่าแอดมินทรงออกแบบไหนผู้ชายหรือผู้หญิงเยอะกว่ากันคอเป็นแบบไหนวันนี้แอดมินมารีวิวให้ดูแล้วนะคะงานก็จะออกตามที่แอดมินรีวิวเลยมีเป็นแขนสั้นนะปนแขนยาวนะคะลูกค้าคอ
ใช่ค่ะ
คอกลมคอวี
กลมคอวี สวมใส่ได้ทั้งชายและหญิงตัวนี้ก็แบบว่าไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปอาจจะมีไซส์ใหญ่ติดมาหน่อยนะเอาไซส์ไปเผื่อๆได้นะคะตัว
ใช่
ดิกกี้ครับดิก
นี้นะโอ้ดิกกี้
โอ้ดิก
กี้
ก็มา
กี้ค่ะแบรนด์ออกรัวๆแบบนี้
ใช่
แบรนด์ออกเยอะมากลูกค้าลองเอาไปเปิดดูกันก่อนนะคะเผื่อว่ากระสอบที่ลูกค้าเปิดนะแบรนด์อาจจะแบบเยอะกว่านี้ก็ได้โอ้โห Uniqlo Uniqlo ใครสนใจนะคะทักมาได้เลยตอนนี้สินค้ามีพร้อมส่งนะคะลูกค้าขา เดี๋ยวมาดูงานกันต่อตัวนี้เหมือนที่แอดมินแจ้งไปนะคะ 450-500 ตัวโดยประมาณนะลูกค้าความขาวมันมีหลายระดับนะตัวไหนที่ขาวก็ขาวแบบอู้ขาวสุดๆเลยนะแล้วก็อาจจะมีแบบว่าสี drop ลงมาบ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมนะคะลูกค้าขามันงานมันไม่ขี้เหร่แน่นอนค่ะงานไม่ขี้เหร่งานทำกำไรได้
ใช่
มาเลย
แน่นอน
item อีกแล้วแรงเลอ
แรงเลอร์
เย
Wrangler
กระเป๋ายีน้ด้วย
โอ้โหสวยมาก
กระเป๋ายีนขายได้เลยอย่างนั้นเนี่ย
มิกกี้นี
นิกกี้
นิกกี้ ของ Uniqlo น่ารัก
Uniqlo
Uniqlo มิกกี้
มาก ขอละการนิกกี้น่ารักมาก
ค้าจ๋าคัด
จริงๆงานเสื้อขาวมันจะค่อนข้างช้ำแต่ว่าอันเนี้ยถือว่าผ่านเลยกระสอบนี้
ถือว่าโอเคเลยใช่ไหมคะงาน่
ใช
ใช่
เสื้อขาวนะสำหรับงานเสื้อขาวตัวนี้นะคะถือว่าผ่านเลยอันนี้ รีวิวจริงๆเลยจากกระสอบจริงจากประสบการณ์
จากที่ เปิดมาหลายกระสอบเปิดมาหลายยี่ห้อ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาอันนี้ถือว่าโอเคเลยใช่ไหมคะถือว่าโอเคเลยนะคะ
ใช่ ถือว่าแจ่มดูสิ
ถือว่าแจ่ม
ถือว่าแจ่มเลย
Uniqlo
นี
Uniqlo
่
UT
ลูกค้าจ๋าคัดเฉพาะแบรนด์เนมขึ้นหัวขายได้เลยนะ ส่วนแบบว่าที่ดูแล้วเป็นแบบหางผ้าเนี่ยลูกค้าเอาไป adapt ได้ เอาไปทำใหม่ไปสกรีนใหม่
เป็นอะไร
ไปมัดย้อมใหม่ทำราคาได้อีกเยอะเลยจ้ะลูกค้า
ทำกำไรได้แน่นอนแล้วผ้าก็คือแบบ
คัดแบรนด์ขายที่เหลือเอาไป
ผ้าดี
ผ้าคือดีมากเนี่ยดูสิ
ย้อม เนี้ย
ผ้าขาวคือดี
ผ้าดี
Uniqlo เยอะอยู่นะ
มาก ใช
รายการนี้
่
Uniqlo เยอะอยู่นะคะผ้าขาวแล้วคือแบบว่าเนื้อผ้าดีมากนะคะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ
งานญี่ปุ่น
นี่
ลูกค้าขาใครสนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์นะทางเพจนะคะหรือว่า
นี่ น่ารักมาก
จะโทรมาสอบถามก็ได้แต่ว่าย้ำอีกครั้งว่ารีบนิดนึงนะเพราะงานขาวอันนี้คือแบบสุดยอดจริงๆของความหา
ค่ะ
สุด
ยาก
ถูกต้อง
ปัง
สุดปังนะคะแล้วก็หายากมากนะคะสำหรับงานเสื้อขาวนะเดี๋ยวลองโกยลงมาหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ลองโกยลงมาหน่อยนะคะ
แบล็กนัมเบอร์
เยอะมาก
ดูซิว่า
โอ้สวย
จำนวนตัวเยอะมากๆ
กลางๆท้ายๆจะแบบว่าขาวไหมเดี๋ยวให้น้องพลอยโกยลงมาให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
ขัดจัว
ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะคุณลูกค้าขาความสะอาดนะความสะอาดความสวยงามสำหรับงานขาวล้วนนะคะถือว่าผ่านเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้นะ FJ9
ใช่
เสื้อยืดขาวนะคะ
ฝากงาน เสื้อยืดขาวล้วน เสื้อยืดขาวล้วนนะเราจะมี
เสื้อยืดขาวล้วน
FJ9 กับ FJ9A
กับ FJ9A
9A คือขาวพิมพ์ลายแต่ถ้างานตัวนี้จะเป็นงานขาวล้วนนะคะเหมือนที่ลูกค้ากำลังชมรีวิวอยู่เลยนะคะอันนี้เปิดจากกระสอบจริงเลยนะคะลูกค้าขาสนใจทักมาได้เลยค่ะแบรนด์มีออกอยู่แล้วนะคะมีให้ลุ้นกันทุกกระสอบอยู่แล้วนะคะสำหรับรายการนี้แต่ว่า
แต่ว่า
อาจจะมีไม่เยอะเหมือนที่บอกไปหายากเก็บยากจริงๆค่ะรายการนี้แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่า
จ้ะ โหคุ้มสุดๆ
ราคาดีต่อใจมากๆคุ้มค่าสุดๆค่ะลูกค้าขาซื้อเลยค่ะซื้อเลยซื้อเอาไปทำกำไรกันดูได้เลยนะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะคะสินค้า
เนี่ยมีติดมือด้วย
คิดว่าน่าจะเกิน
ตัวนี้มีพร้อมส่ง
คิดว่าน่าจะเกิน 400
ค่ะ
เกินสี่แน่นอน
500
เกินห้า
ค่ะ
เพราะว่า
ตัว
เชื่อ
ด้วยความที่ผ้าไม่หนามาก
นี้นะ ใช
ผ้า
ผ้าไม่
่
เบาด้วย
หนามากผ้าเบานะคะลูกค้าแล้วเขาก็ตัวนี้จะไม่มีสกรีนนะคะไม่มีสกรีนผ้าค่อนข้างที่จะเบานะเขาเลยอัดน้ำหนักกัน
Uniqlo
แน
มาแบบ
่
แน่นๆจุกๆเลยนะคะ
Uniqlo และ Uniqlo
100 กิโลกรัมนะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะคะสำหรับงาน FJ9
FJ9 เสื้อยืดขาวนะ
นะคะเสื้อยืดขาว
อุ้ยสวยมาก
ดูรีวิวกันเรื่อยๆดูรีวิวกันเรื่อยๆนะคะประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะลูกค้าประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะสงสัยตรงไหน
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
สอบถามแอดมินได้เลยนะคะสอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะสงสัยตรงไหนเนาะ
บอกว่า
ยังไม่ถึงครึ่ง
เป็นรายการสินค้าที่แบบเหมาะมากกับลูกค้าที่แบบอยากเอาไปทำนะ
Black number
สายแบบเอาไปตัด crop เสื้อ crop นี่
ก็ได้ทำ DIY ได้หลายอย่างเลย
หรือ ใช่ไปมัดย้อมไป paint ใหม่นะคะ ไปทำลวดลายใหม่ไปสกรีนลายใหม่ เหมาะมาก รายการนี้เหมาะมากจริงๆ
ใช่ตัวนี้เหมาะมากนะคะสำหรับเอาไปสกรีนลายมัดย้อมอุ๊ยไนกี้
นี่ สวยมาก
ไหนไหน
นี่
นี่นี่นี่แดงๆค่ะโหหลังไนกี้แขนสั้นแขนยาวคือแบบว่า
แดงๆ แขนสั้นแขนยาวมาครบจบในหนึ่งกระสอบเดียว
ครบจบ
โอ
จัดเลยนะคะลูกค้าขาช้าอด
้ อุ๊ย
หมดนะคะช้า
ไปห้อยไปห้อย
ไปห้อยไปห้อย
อดหมด อ่ะเดี๋ยวรอให้แอดมินนะคะแอดมินพลอยนะรื้อๆให้ดู
นี่
อ่ะได้เลยค่ะ
หน่อย รื้อๆให้ดูหน่อยนะคะเป็นยังไง
ทำเป็นคนจีนหน่อยทำตัวเป็นคนจีนหน่อย
เอ อ เป็นลื้อตะอัว
รื้อเลยนะคะว่างานนะท้ายๆเป็นยังไงบ้างนะคะ
ลื้อตะอัว
ท้ายๆเป็นยังไงบ้างเอ
นี่ก็ยัง
่ย
ขาวจั๊วะสะอาดมากค่ะ
ก็ยังขาวอยู่ใช่ไหมคะก็ยังสะอาดอยู่นะลูกค้านะก็ยังสะอาดอยู่นะคะมั่นใจได้เลยสินค้าของเรานะคะไม่มีการเปิดกระสอบระหว่างทางเลยก็ไม่มีงานยัดไส้มาแน่นอน
ถูกต้อง
ประมาณ 550 ถึง 600 ตัว
โอ
โอ้โห
้ย
แน่นมาก
ชั่งน้ำหนักแล้วนะคะคุณลูกค้าขาเฉลี่ยประมาณการขออนุญาตแก้ไขอีกครั้งเฉลี่ยประมาณการอยู่ที่550 ถึง 600 ตัวเลยนะคะสำหรับงาน
อืม
FJ9
เก้า
เสื้อยืดขาวล้วน
บอกเลย
เสื้อยืดขาวล้วนอ่ะประมาณ550
ซื้อขาวล้วน
ถึง 600 ตัวเดี๋ยวราคาแอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปนะคะลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะ
อยู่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 
เดี๋ยววันนี้แอดมินนะคะกับทีมงานนะคะขออนุญาตรีวิวไว้คร่าวๆประมาณนี้นะคะฝากด้วยนะคะสำหรับงาน FJ9 เสื้อยืดขาวล้วนนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ